สนามบินที่สว่างที่สุด กลับกลายเป็นที่ที่โลกของเด็กคนหนึ่งค่อยๆดับลง ท่ามกลางผู้คนมากมาย ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังเห็นทุกอย่างเป็นครั้งสุดท้าย ทำไมพ่อแม่ต่างชาติ ถึงเลือกประเทศไทย เป็นทริปสุดท้ายของลูกสาว เสียงหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับความมืดที่เริ่มคลืบคลาน และคำถามเดียวที่ยังค้างอยู่ เมื่อดวงตาปิดลง หัวใจจะยังมองเห็นอยู่ไหม เรื่องราวนี้ จะทำให้คุณหยุดหายใจ จนวินาทีสุดท้ายสนามบินสุวรรณภูมิสว่างจ้า แสงไฟสะท้อนพื้นเงาจนแสบตา เด็กหญิงจับมือพ่อแน่น เหงื่อเย็นไหลผ่านฝ่ามือเล็ก เสียงประกาศดังซ้อนกัน ภาษาแปลกปลอมกระทบโสตประสาท แม่ก้มลงจัดผมให้ลูก นิ้วสั่นจนกิ๊บหลุด เด็กหญิงมองไปรอบตัว ภาพทุกอย่างเริ่มละลาย สีเหลืองของป้าย กลายเป็นเงาเบลอไร้ขอบเขต เธอสูดกลิ่นอากาศลึก กลิ่นโลหะและน้ำหอมปนน ฝีเท้าคนเดินผ่าน เหมือนคลื่นกระแทกซ้ำซาก พ่อพูดเสียงเบา แต่คำพูดสั่นจนแตก คำว่าเที่ยวสุดท้าย ลอยค้างในอากาศ เด็กหญิงพยายามยิ้ม แต่ดวงตาแดงฉาน ภาพของประเทศไทย ยังไม่ทันชัดเจน แสงเริ่มหรี่ลง เหมือนมีใครหมุนสวิตช์ช้าๆ เสียงรอบตัวค่อยๆห่าง หัวใจเต้นดังแทน แม่กอดลูกแน่น น้ำตาหยดลงบนไหล่เล็ก เด็กหญิงกระซิบถาม โลกจะหายไปจริงหรือ พ่อไม่ตอบ เขามองไปข้างหน้าอย่างตื่นตระหนก แสงสุดท้ายไหววูบ สนามบินทั้งแห่งสั่นไหว ความมืดคืบคลาน พร้อมเสียงลมหายใจที่ถี่ขึ้น มือของเด็กหญิงเริ่มเย็น แต่เธอยังยืนอยู่ ท่ามกลางผู้คนมากมาย ที่ไม่มีใครรู้ความจริง และในวินาทีนั้น บางสิ่งในดวงตาของเธอเปลี่ยนไป ดวงตาที่เคยสะท้อนแสง เริ่มกลายเป็นบ่อน้ำลึก เด็กหญิงกระพริบตาถี่ แต่ความมืดไม่ถอยกลับ เธอพยายามจดจำ เสียงฝีเท้าของพ่อ กลิ่นเสื้อของแม่ อุ่นและคุ้นเคย เสียงล้อกระเป๋าลากผ่าน เหมือนเสียงเวลาไหลออกไป หัวใจเต้นแรง ราวกับกำลังวิ่งหนีบางสิ่ง เธอเอื้อมมือไปข้างหน้า แต่ภาพไม่ตอบสนอง โลกที่เคยกว้าง หดแคบลงทุกวินาที พ่อก้มลงกระซิบ เสียงแตกพร่าใกล้หู คำสัญญาลอยอยู่ แต่จับต้องไม่ได้ แม่กลั้นสะอื้น อ้อมแขนสั่นไม่หยุด เด็กหญิงพยายามนับลมหายใจ 1 2ความทรงจำผุดขึ้น รอยยิ้มริมทะเล เสียงคลื่นในภาพถ่าย ที่เธอเคยเห็น สีฟ้าที่เคยสด ตอนนี้เหลือเพียงความรู้สึก แสงจากหน้าต่างสูง หายไปจากสายตา เหลือเพียงความอบอุ่น จากมือที่กุมอยู่ เสียงประกาศครั้งใหม่ดังขึ้น แต่ไม่มีทิศทาง เด็กหญิงเริ่มกลัว ความกลัวที่ไม่มีภาพ พ่อแนบหน้าผากกับลูก ลมหายใจสั่นประสานกัน แม่เอามือปิดหลังลูก เหมือนกันโลกแตก เด็กหญิงถามเบาๆ ประเทศไทยสวยไหม ไม่มีใครตอบทันที ความเงียบหนักอึ้ง หัวใจของพ่อ เหมือนถูกบีบจนแหลก แม่ยิ้มทั้งน้ำตา แม้ดวงตาจะพร่า ความมืดยังคืบคลาน แต่ความรักยังอยู่ เด็กหญิงยืนอยู่ตรงนั้น กลางสนามบินที่ไม่เห็น รับรู้ทุกอย่าง ผ่านเสียง กลิ่น และการสั่นของหัวใจ โลกอาจเลือนหาย แต่ความทรงจำยังเต้นอยู่ ในอกเล็กๆที่ยังไม่ยอมปล่อยมือ มือเล็กยังจับมือพ่อ แม้แรงจะเริ่มอ่อนลง ความมืดไม่ได้น่ากลัวเท่า ความไม่รู้ เด็กหญิงเอียงศีรษะฟัง เสียงหัวใจของพ่อ เต้นแรง เต้นผิดจังหวะ เหมือนกำลังแตกสลายเงียบๆแม่สูดหายใจลึก กลิ่นน้ำตาอุ่นๆยังติดอยู่ เสื้อของแม่เปียก แต่แม่ไม่สนใจ โลกภายนอกยังเคลื่อนไหว แต่โลกของพวกเขาหยุดนิ่ง เสียงหัวเราะจากที่ไกล แทงเข้ามาในอก เด็กหญิงขมวดคิ้ว เหมือนพยายามนึกภาพ ถนน ท้องฟ้า ผู้คน ทุกอย่างกลายเป็นคำบอกเล่า พ่อพยายามเล่า เสียงสั่นทุกประโยค เขาพูดถึงแสงแดด ที่อบอุ่นกว่าที่ไหน พูดถึงรอยยิ้ม ของคนแปลกหน้า เด็กหญิงฟัง แต่ไม่เห็น เธอรับรู้ ผ่านน้ำเสียงที่แตกหัก แม่ลูบผมลูกช้าๆ เหมือนกลัวเวลาจะหนี ทุกจังหวะของมือ เต็มไปด้วยความผิด ความเสียใจ และคำถามที่ไม่มีคำตอบ เด็กหญิงเริ่มหายใจช้าลง ร่างกายอ่อนแรง โลกเงียบ เหมือนถูกห่มผ้าหนา พ่อกอดแน่นขึ้น เหมือนจะดึงลูกกลับมา แม่ซบลงข้างๆ ไหล่สั่นสะเทือน ไม่มีใครร้องไห้เสียงดัง แต่ความเจ็บปวดดังสนั่น เด็กหญิงยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่มีภาพ เธอกระซิบ หนูยังรู้สึกอยู่นะ ประโยคนั้นทำให้พ่อแทบทรุด แม่เม้มปาก ไม่ให้เสียงหลุด เด็กหญิงยืนอยู่ ท่ามกลางโลกที่มืด แต่หัวใจยังสว่าง ด้วยความรักที่ไม่หายไป แม้สายตาจะไม่ตอบสนอง แต่ความรู้สึกยังตื่น ทุกลมหายใจ ยังยืนยันว่าเธออยู่ตรงนี้ และท่ามกลางสนามบินกว้างใหญ่ ครอบครัวหนึ่งยังยืนกอดกัน ไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไร ไม่รู้ว่าความมืดจะลึกแค่ไหน รู้เพียงว่า มือทั้งสามยังไม่ปล่อยกัน มือทั้งสามยังไม่ปล่อยกัน แม้เวลาจะเดินต่อไป เสียงประกาศเรียกเที่ยวบิน ดังผ่านเหมือนลม เด็กหญิงไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่รู้ว่ามันพาอะไรบางอย่างไป หัวใจของพ่อเต้นหนัก เหมือนกำลังนับถอยหลัง แม่เช็ดน้ำตา ทั้งที่มันไม่หยุดไหล เด็กหญิงขยับเท้าเล็กน้อย พื้นเย็นจนรู้สึกได้ เธอพยายามจินตนาการ ว่าพื้นนี้มีสีอะไร แต่ภาพไม่มา มีเพียงความว่างเปล่า ความว่างที่กดทับ จนอกแน่น พ่อสูดลมหายใจ พยายามทำให้เสียงมั่นคง เขาเล่าเรื่องถนนในไทย เล่าเรื่องต้นไม้ เล่าเรื่องแสงแดด ที่อ่อนโยนกว่านี้ เด็กหญิงพยักหน้า ทั้งที่ไม่เห็น เธอฟังทุกคำ เหมือนเก็บไว้ในที่มืด แม่จับแก้มลูก ฝ่ามืออุ่นสั่น เธออยากจำสัมผัสนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เด็กหญิงเริ่มเหนื่อย แต่ไม่อยากนั่ง เหมือนกลัวว่าถ้านั่ง บางสิ่งจะหายไป เสียงคนเดินผ่าน เฉียดใกล้แล้วไกล ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครรู้ ว่าตรงนี้มีโลกหนึ่งกำลังแตกละเอียด พ่อก้มลง หน้าผากชนกัน ลมหายใจอุ่น ผสมกับน้ำตา แม่โอบจากด้านหลัง เหมือนกำแพงสุดท้าย เด็กหญิงรู้สึกได้ ถึงแรงสั่น ไม่ต้องเห็น ก็รู้ว่าพ่อแม่กำลังกลัว เธอกลืนน้ำลาย พยายามเข้มแข็ง ทั้งที่หัวใจเล็กกำลังสั่น เด็กหญิงพูดเบาๆ หนูยังอยู่ตรงนี้ คำพูดนั้น เหมือนแสงริบหรี่ พ่อหลับตา กลั้นเสียงสะอื้น แม่กอดแน่นขึ้น เหมือนจะหลอมรวม ความมืดยังคงอยู่ ไม่ถอย แต่ความอบอุ่น ยังไม่หาย เด็กหญิงรับรู้ทุกอย่าง ผ่านมือ ผ่านเสียง ผ่านหัวใจ โลกภายนอกอาจเดินต่อ โดยไม่หันมอง แต่ในช่วงเวลานี้ ทุกวินาทีหนักเท่ากัน เธอยืนอยู่ ในความมืดที่ยังไม่สมบูรณ์ กับครอบครัว ที่ยังไม่ยอมปล่อย แม้ไม่มีใครรู้ ว่าความมืดจะลึกลงอีกแค่ไหน ความมืดจะลึกลงอีกแค่ไหน ไม่มีใครกล้าคิด เด็กหญิงเริ่มแยกแยะเสียง ได้ชัดขึ้นกว่าที่เคย เสียงลมหายใจของแม่ ไม่สม่ำเสมอ เสียงกลืนสะอื้นของพ่อ หนักและช้า เสียงโลกภายนอก กลายเป็นฉากหลังเลือนราง เธอรู้สึกเหมือนตัวเอง ยืนอยู่กลางน้ำลึก ไม่มีภาพ มีแต่แรงกด หัวใจเต้นชัด จนรู้สึกได้ในหู เธอขยับนิ้ว พ่อรีบกำแน่น เหมือนกลัวว่า การขยับนั้นคือสัญญาณสุดท้าย แม่เอามือแตะหลังลูก วนเป็นวงกลมเล็กๆ ท่าทางที่ทำซ้ำ ตั้งแต่ลูกยังมองเห็น เด็กหญิงจำได้ แม้ไม่มีภาพ ความทรงจำไม่ต้องใช้ตา มันใช้หัวใจ พ่อเริ่มเล่าเรื่องเสียง แทนเรื่องภาพ เสียงฝนในไทย เสียงตลาดเช้า เสียงเรือ ที่กระทบผิวน้ำเบาๆ เด็กหญิงยิ้ม รอยยิ้มเล็กที่สั่น เธอไม่เห็น แต่เธอฟัง แม่ก้มลงจูบผม กลิ่นคุ้นเคยยังอยู่ กลิ่นบ้าน กลิ่นความปลอดภัย เด็กหญิงเอนตัวพิง เหมือนแรงเริ่มหมด พ่อรีบประคอง แขนแข็งเกร็ง โลกทั้งใบ เหมือนถูกย่อให้เล็กลง เหลือเพียงอ้อมแขน และเสียงหัวใจ เด็กหญิงรู้สึกหนาว ทั้งที่อากาศไม่เย็น แม่ถอดเสื้อคลุม คลุมให้ทันที มือของแม่สั่น แต่การเคลื่อนไหวยังแม่นยำ เหมือนสัญชาตญาณที่ไม่เคยหาย เด็กหญิงหลับตา ทั้งที่ไม่ต่าง ความมืดข้างใน กับข้างนอก เริ่มเหมือนกัน เธอเริ่มนึกถึงแสง แสงสุดท้ายที่จำได้ ไม่ชัด แต่รู้สึกอบอุ่น พ่อกระซิบ เสียงแทบขาด หนูไม่ต้องกลัว พ่ออยู่นี่ คำสั้นๆ แต่หนักเหมือนคำสาบาน แม่พยักหน้า ทั้งที่ไม่มีใครเห็น เด็กหญิงหายใจช้าลง เหมือนกำลังลอย สนามบินยังเต็มไปด้วยผู้คน แต่สำหรับเธอ โลกเหลือเพียง3 คน เสียงเรียกชื่อใครบางคนดังใกล้ แล้วหายไป เวลาเดิน แต่ไม่รอ เด็กหญิงเริ่มรับรู้ ว่าบางอย่างกำลังเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ภาพ แต่ทั้งวิธีมองโลก เธอกำมือแน่น เล็บจิกเบาๆ เหมือนยืนยันว่า เธอยังอยู่ พ่อก้มลงอีกครั้ง หน้าผากแตะกัน ลมหายใจ3 จังหวะ ประสานโดยไม่ตั้งใจ แม่หลับตา น้ำตาไหลเงียบ ไม่มีใครพูดถึงคำว่าเสีย ไม่มีใครกล้าเอ่ย มีเพียงความรู้สึก ที่หนักขึ้นทุกวินาที เด็กหญิงยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความมืด ที่ยังไม่ปิดสนิท และยังเปิดช่องให้หัวใจเต้นต่อ หัวใจยังเต้นต่อ แม้โลกจะเงียบลง เด็กหญิงเริ่มแยกไม่ออก ระหว่างกลางวันกับกลางคืน ทุกช่วงเวลา กลายเป็นสัมผัส เธอได้ยินเสียงเลือด ไหลผ่านหู ได้ยินเสียงความกลัว ที่พ่อพยายามซ่อน แม่ยังคงลูบหลัง จังหวะเดิมไม่เปลี่ยน เหมือนกลัวว่า ถ้าหยุดมือโลกจะพัง เด็กหญิงพยายามยืดตัว เหมือนอยากยืนให้มั่น แต่ขากลับอ่อน เหมือนพื้นหายไป พ่อรับรู้ทันที อ้อมแขนแข็งแรงขึ้น แรงกอดนั้น ทั้งปกป้อง ทั้งขอโทษ แม่เอาหน้าแนบไหล่ลูก ลมหายใจร้อนเผา คำพูดมากมาย ติดค้างอยู่ในอก เด็กหญิงรับรู้ ถึงน้ำหนักของความเงียบ มันหนักกว่าคำปลอบ หนักกว่าการร้องไห้ เสียงล้อกระเป๋า ยังคงดังห่างๆ เหมือนโลกไม่เคยหยุด เหมือนเรื่องนี้ไม่สำคัญ แต่สำหรับเด็กหญิง ทุกเสียงคือหลักฐานว่า เธอยังอยู่ เธอขยับนิ้วอีกครั้ง เหมือนทดสอบโลก พ่อยังกุมอยู่ ไม่ปล่อย แม่ยังอยู่ใกล้ ใกล้จนได้ยินหัวใจ เด็กหญิงเริ่มจดจำ ตำแหน่งของเสียง เสียงพ่ออยู่ซ้าย เสียงแม่อยู่ขวา ตรงกลางคือเธอ จุดเล็กๆที่โลกหมุนรอบ ความมืดไม่ใช่ผืนผ้า แต่มันคือพื้นที่ พื้นที่ที่ไม่มีขอบ ไม่มีสี มีเพียงความรู้สึก ที่ขยายใหญ่ขึ้น เธอเริ่มกลัว ว่าจะลืมหน้าพ่อแม่ ความกลัวนั้น แทงเข้ามาเงียบๆ เธอกลืนน้ำลาย พยายามจำ รอยหัวเราะ น้ำเสียง จังหวะการหายใจ แม่เหมือนรับรู้ จึงพูดขึ้นเบาๆ เล่าเรื่องเดิม เรื่องที่เคยเล่าซ้ำ เสียงแม่สั่น แต่ไม่หยุด เด็กหญิงฟัง เหมือนเก็บเศษแสง พ่อเริ่มพูดตาม เสียงต่ำหนัก สองเสียงประสาน กลายเป็นแผนที่ แผนที่ใหม่ สำหรับโลกที่มองไม่เห็น เด็กหญิงเริ่มเข้าใจ ว่าโลกยังอยู่ เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบ สนามบินยังหายใจ ผ่านเสียงและกลิ่น ผู้คนยังเดินผ่าน แต่ไม่เข้ามา ครอบครัวยังยืนอยู่ ในจุดเดิม เหมือนยึดพื้นที่เล็กๆ ไม่ให้หายไป เด็กหญิงรู้สึกเหนื่อย แต่ไม่อยากพัก เหมือนกลัวว่า ถ้าหลับโลกจะปิดสนิท พ่อกระซิบซ้ำ พ่ออยู่นี่ แม่กระซิบตาม แม่อยู่นี่ คำสั้นๆ แต่หนักแน่น เด็กหญิงพยักหน้า ทั้งที่ไม่มีใครเห็น หัวใจเต้นช้าลง แต่ยังไม่หยุด ความมืดยังล้อมรอบ แต่ความรักยังคงกางแขน โอบพื้นที่เล็กๆ ให้ยังมีที่ยืน และในอ้อมกอดนั้น เด็กหญิงยังคงยืนอยู่ รับรู้ทุกวินาที ที่ยังไม่หายไปวินาทีที่ยังไม่หายไป ยืดออกอย่างเงียบงัน เด็กหญิงเริ่มรู้สึกถึงความหนัก ไม่ใช่ที่ร่างกาย แต่ที่หัวใจ เหมือนหัวใจกำลังเรียนรู้ วิธีเต้นในโลกใหม่ โลกที่ไม่มีภาพ แต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของเสียง เสียงหายใจของพ่อ เริ่มช้าลง เหมือนพยายามเข้มแข็ง เสียงของแม่ ยังสั่น แต่ไม่แตก เด็กหญิงซุกหน้า เข้าหาอ้อมอกที่คุ้นเคย กลิ่นผิว กลิ่นเหงื่อ กลิ่นความรัก กลายเป็นภาพแทนดวงตา เธอเริ่มเข้าใจ ว่าความมืดไม่ใช่การหายไป แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีอยู่ ความกลัวไม่ได้ตะโกน มันกระซิบซ้ำๆ ถามว่า พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร พ่อไม่ตอบคำถามนั้น เขาเลือกจะกอด แม่ไม่สัญญา เธอเลือกจะอยู่ เด็กหญิงรับรู้ ว่าการอยู่สำคัญกว่าคำพูด เสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าครั้งก่อน เหมือนเวลาผลักหลัง อย่างไม่ปราณี เด็กหญิงสะดุ้งเล็กน้อย พ่อรีบปลอบ มือใหญ่ จับมือเล็ก แน่นขึ้น แม่เอาหน้าแนบศีรษะลูก เหมือนซ่อนเธอจากโลก เด็กหญิงเริ่มเหนื่อย ลมหายใจลึกขึ้น ความมืดนิ่ง ไม่รุก ไม่ถอย เหมือนรอ เธอคิดถึงแสง แต่ไม่โหยหาเหมือนก่อน เพราะตอนนี้ ความอบอุ่นอยู่ใกล้กว่า พ่อเริ่มฮัมเพลงเบาๆ เพลงที่เคยร้อง เสียงไม่เพราะ แต่จริง แม่หลับตา ฟังเหมือนภาวนา เด็กหญิงฟัง หัวใจเต้นตามจังหวะ เพลงนั้น ไม่ต้องการภาพ มันไหลผ่าน ตรงไปถึงข้างใน ผู้คนยังเดินผ่าน เสียงยังขยับ แต่ครอบครัวนี้ เหมือนถูกหยุดไว้ อยู่ในฟองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึก เด็กหญิงยกหน้าเล็กน้อย หันไปทางเสียงพ่อ แม้ไม่เห็น แต่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เธอพูดเบาๆ หนูยังฟังอยู่ คำพูดนั้นทำให้พ่อหยุดฮัมทำให้แม่กลั้นหายใจ เพราะมันหมายถึง แม้ภาพจะหาย แต่โลกยังไม่จบ มือยังจับ เสียงยังอยู่ หัวใจยังตอบรับ ความมืดยังล้อม แต่ไม่กลืน เด็กหญิงยังยืนอยู่ ในโลกที่เปลี่ยนไป พร้อมกับพ่อ พร้อมกับแม่ พร้อมกับความรัก ที่ยังไม่เคยดับ แม้แสงจะไม่กลับมา แต่การมีอยู่ ยังคงดำเนินต่อไป การมีอยู่ ยังคงดำเนินต่อไป แม้โลกจะไม่เหมือนเดิม เด็กหญิงเริ่มผ่อนแรง ไหล่เล็กเอนพิงอ้อมแขน ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเชื่อใจ เชื่อว่ามีใครบางคน จะพยุงเธอไว้ เสียงหัวใจของพ่อ ดังชิดใกล้ มันเต้น แม้จะเจ็บ แม่ยังคงอยู่ข้างๆไม่ขยับ ไม่ถอย เหมือนยอมแลกทุกอย่าง เพื่อยืนตรงนี้ เด็กหญิงรับรู้ ถึงความพยายามนั้น มันหนัก แต่มันอ่อนโยน ความมืดไม่ถาม ไม่เร่ง ไม่รอ มันเพียงอยู่ เหมือนทดสอบ ว่าเธอจะอยู่ได้อย่างไร เด็กหญิงสูดลมหายใจ ช้า ลึก อากาศเข้าไป โดยไม่ต้องมองเห็น เธอเริ่มเชื่อ ว่าบางสิ่งไม่ต้องใช้ตา เสียงของแม่ เริ่มนิ่งขึ้น พ่อเริ่มยืดตัว เหมือนรวบรวมพลัง เด็กหญิงรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เล็กน้อย แต่ชัดเจน ไม่ใช่ในโลก แต่ในคนที่กอดเธอ ความกลัวไม่ได้หาย แต่มันถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน จนเบาลง เสียงฝีเท้าคนเดินผ่าน ยังดังอยู่ แต่ไม่กวนใจเหมือนก่อน เด็กหญิงเริ่มแยกแยะ เสียงใกล้ เสียงไกล โลกเริ่มมีขอบ แม้ไม่มีภาพ พ่อพูดอีกครั้ง เสียงมั่นคงขึ้น แม่พยักหน้า แม้ไม่มีใครเห็น เด็กหญิงไม่ถามแล้ว ว่าโลกจะมืดแค่ไหน เธอถามเพียง ใครอยู่ตรงนี้ และคำตอบ ยังคงเหมือนเดิม มือยังจับ อ้อมแขนยังโอบ สนามบินยังสว่าง แต่สำหรับเธอ แสงไม่ได้มาจากไฟ มันมาจากเสียง จากลมหายใจ จากการไม่ปล่อย เด็กหญิงยืนอยู่ ไม่ใช่คนเดียว แม้ดวงตาจะไม่เห็น แต่หัวใจ เริ่มมองเห็นเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่มีภาพนำ แต่มีความรักเป็นเข็มทิศ และในโลกที่เปลี่ยนไปนี้ เธอยังคงก้าวต่อ ช้า สั่น แต่ไม่เดียวดาย ช้า สั่น แต่ไม่เดียวดาย เด็กหญิงหยุดยืน เหมือนยอมรับจังหวะใหม่ของโลก ความมืดไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป มันกลายเป็นพื้นหลัง ให้เสียง ให้สัมผัส ได้เด่นชัดขึ้น พ่อค่อยๆคลายแรงกอด แต่ไม่ปล่อย แม่ยังวางมือไว้ที่หลัง เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องพูด เด็กหญิงสูดลมหายใจยาว ลมหายใจที่มั่นคงกว่าก่อน เธอไม่พยายามมอง เธอเลือกจะฟัง เสียงหัวใจสองดวง ยังเต้นใกล้กัน เสียงโลกภายนอก ยังเคลื่อนไหว แต่ไม่กลบสิ่งสำคัญ สนามบินยังคงสว่าง แต่สำหรับเธอ แสงไม่จำเป็นอีกแล้ว เด็กหญิงยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ต้องมีภาพ พ่อรับรู้ แม่รับรู้ เพราะมันสั่นผ่านอ้อมแขน โลกอาจปิดลงในดวงตา แต่เปิดขึ้นในหัวใจ และในก้าวสุดท้ายของวันนั้น ครอบครัวหนึ่งเดินต่อ ไม่ใช่เพราะเห็นทาง แต่เพราะจับมือกันแน่นพอ ความมืดไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้น ของการมองเห็น ด้วยหัวใจ